ตามคำเรียกร้องมาซาฮาดะอิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่นของทีมชาติไทยนะครับตัดสินใจเรียกอนันต์ยอดสังวาลโฟแบร์จากลำพูนมาเสริมทีมชาติไทยชุดเอเชียนคัพคราวนี้แทนเจ้าฟรองก์ปรเมศอาจวิไลนะครับหลังจากที่มีการประกาศรายชื่อทีมชาติไทยชุดลุยศึกเอเชียนคัพนะครับ2นัดที่เราจะต้องเจอกับไต้หวันทั้งไปและกลับนะครับ23 คนเนี่ยไม่มีชื่อของอนันต์ยอดสังวาลขณะที่แฟนๆเองก็บอกว่าอนันต์ยอดสังวาลทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฟุตบอลไทยลีกนะครับยิงไป3ประตูแล้วก็4แอสซิสต์ซึ่งถือว่ามากที่สุดในบรรดานักเตะไทยในฟุตบอลไทยลีกคราวนี้ก็ถือว่าฟอร์มเข้าตานะครับแต่ว่าไม่มีชื่อนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าอิชิมีตัวเลือกมากกว่านั้นนะครับแต่พอหลังจากที่เจ้าฟรองก์ปรเมศอาจวิไลซึ่งค้าแข่งอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับได้มีอาการบาดเจ็บสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ประกาศถอนตัวทำให้ในแนวรุกของทีมชาติไทยเนี่ยจะเหลือแค่ธีรศักดิ์เผยพิมายสุภชัยใจเด็ดเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยสุพนัทเหมือนตาก็ถอนตัวออกไปแล้วนะครับตัวรุกตัวอื่นๆนะครับจะเป็นตัวริมเส้นเจริญศักดิ์วงกรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีปัญหาอาการบาดเจ็บของเจ้าฟรองก์ปรเมศนะครับอิชิก็ต้องหาแนวรุกเข้ามาเสริมซึ่งคราวนี้อิชิก็ไม่ปฏิเสธความร้อนแรงของอนันต์ยอดสังวาลแน่นอนนะครับว่าอนันต์ยอดสังวาลอาจจะยังไม่ได้ทำผลงานในทีมชาติไทยอย่างชนิดที่เรียกว่าเป็นตัวหลักมากนักนะครับแต่ว่าผลงานจากฟุตบอลไทยลีกความมั่นใจที่สามารถยิงได้3ประตูมี4แอสซิสต์สำหรับทีมที่ไม่ได้ใหญ่มากอย่างลำพูนและอนันต์สามารถสร้างประตูสร้างโอกาสให้กับทีมได้ขนาดนี้ถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีศักยภาพสูงพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแนวรุกนะครับหน้าเป้าอาจจะเป็นธีรศักดิ์เผยพิมายอาจจะเป็นสุภชัยใจเด็ดนะครับแต่ว่าตัวเลือกอื่นๆนะครับอนันต์ยอดสังวาลก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองตัวเลือกหนึ่งนะครับเพราะว่าในคราวนี้การเจอกับไต้หวันนะครับเราจำเป็นต้องเล่นเกมรุกอย่างเต็มตัวต้องการ3คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นการใส่ตัวรุกเข้าไปก็หวังว่าอนันต์ยอดสังวาลจะเค้นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมออกมาได้ในทีมชาติคราวนี้ครับ